สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนคณิตศาสตร์จากห้องเรียนคณิตโดยครูจุนะคะ วันนี้เราจะเรียนบทที่ 2 เรื่องฟังก์ชัน exponential และฟังก์ชัน logarithm ค่ะ part 1นี้จะเป็นเรื่องความคิดรูปย่อเกี่ยวกับฟังก์ชัน exponential นะคะ อ่ะเรามาเริ่มเรียนกันเลยนะ เราจะเริ่มที่นิยามก่อน นิยามของฟังก์ชัน exponential นะคะ หมายถึงฟังก์ชันที่อยู่ในรูป f เท่ากับคู่อันดับ x y เป็นสมาชิกของ r คูณด้วย r บวก โดยที่ y เท่ากับ a ยกกำลัง x เมื่อ a มากกว่า 0 และ a ไม่เท่ากับ 1 นะคะ หรือเราเขียนสั้นๆก็ได้ว่า y เท่ากับ a กำลัง x เมื่อ a มากกว่า 0 และ a ไม่เท่ากับ 1 หรือ f(x) เท่ากับ a ยกกำลัง x เมื่อ a มากกว่า 0 และ a ไม่เท่ากับ 1 นะคะ ทีนี้ถ้าครูเอาครูนำ a เนี่ยมาเขียนบนเส้นจำนวนเนี่ยเราก็จะได้ a อยู่ 2 ช่วง ช่วงแรกคือ a มากกว่า 0 แต่น้อยกว่า 1 และอีกช่วงหนึ่งก็คือ a มากกว่า 1 นะคะ อ่ะมาดูตัวอย่างนะ เช่น y เท่ากับ 4 ยกกำลัง x เห็นไหมคะ a ของเรามากกว่า 1 a ของเราเป็น 4 มากกว่า 1 นะ y เท่ากับ square root 3 ยกกำลัง x square root 3 ก็มากกว่า 1 นะคะ y เท่ากับ 2 ยกกำลัง x 2 เนี่ยก็2ยกกำลังลบ x ความหมายของตัวนี้ก็คือเศษ1ส่วน2ยกกำลัง x นะคะ เราต้องทำเลขชี้กำลังให้เป็นบวกก่อนนะ มันก็จะได้ว่าค่า a ของเรามากกว่า 0 แต่น้อยกว่า 1 นะคะ อ่ะต่อไปนะเรามาดูตัวอย่างฟังก์ชันที่เป็นฟังก์ชัน exponential กันนะคะ จากฟังก์ชัน exponential นะคะ y เท่ากับ a ยกกำลัง x เมื่อ a มากกว่า 0 และ a ไม่เท่ากับ 1 นะคะ ข้อที่ 1 y เท่ากับ 3 ยกกำลัง x เป็น exponential ไหมตอบเป็นค่ะ เพราะว่าฐานเป็น 3 ซึ่งมากกว่า 1 นะคะ ข้อที่ 2 y เท่ากับลบ3กำลังยกกำลัง x เป็น exponential ไหมตอบไม่เป็นค่ะ เพราะว่าลบ3เนี่ยมันทำไมคะ มันน้อยกว่า 0 นะ ข้อ 3 y เท่ากับ 5 ยกกำลังลบ x เป็นฟังก์ชัน exponential ไหมตอบเป็นค่ะ เพราะอะไรคะ เพราะว่า 5 ยกกำลังลบ x เนี่ยมันคือเศษ1ส่วน5ยกกำลัง x นะคะ ต่อไปข้อ 4 y เท่ากับ 1 ยกกำลัง x เป็นฟังก์ชัน exponential ไหมตอบไม่เป็นค่ะ เพราะอะไร 1 ยกกำลัง x เท่ากับ 1 ซึ่งฟังก์ชันนี้เราเรียกว่าเป็นฟังก์ชันคงตัวนะคะ แล้วก็มีกราฟเป็นเส้นตรงนะ ทีนี้ครูก็อยากให้นักเรียนเนี่ยลองไปเขียนนะคะ ฟังก์ชันที่เป็นฟังก์ชัน exponential มา 5 ข้อ แล้วก็ไม่เป็นฟังก์ชัน exponential มา 5 ข้อนะคะ เขียนเหตุผลแสดงด้วยนะคะ เขียนด้วยลายมือตัวเองแล้วส่งเข้าไลน์ครูนะคะครูจะได้เก็บรวบรวมเป็นหลักฐานว่าเป็นชิ้นงานของนักเรียนนะ อ่ะมาดูลักษณะกราฟของฟังก์ชัน exponential นะคะ จงเขียนกราฟของฟังก์ชัน y เท่ากับ 2 ยกกำลัง x นะคะ อันดับแรกเนี่ยครูก็จะนำค่า x เนี่ยมาแทนในฟังก์ชัน y เท่ากับ 2 ยกกำลัง x ก่อนนะคะ ทีนี้ x เนี่ยมันเป็นตัวแปรต้นหรือเป็นตัวแปรอิสระ เพราะนั้น x เนี่ยก็จะได้เป็นทั้งจำนวนลบจำนวนจริงลบจำนวนสูงจำนวนจริงบวกเป็นได้อิสระเลยนะคะ แต่ในที่นี้เนี่ยครูก็จะสมมุติมาสัก 5 ค่าเพื่อสะดวกในการเขียนกราฟนะคะ เริ่มจากครูให้ x เนี่ยเป็นลบ2ก่อน ขณะที่เป็น x เป็นลบ2 2กำลังลบ2มีค่าเป็น y ก็จะมีค่าเป็น1ส่วน4ต่อไป x เป็นลบ1 y เป็น1ส่วน2 x มีค่าเป็น0 2กำลัง0 y มีค่าเป็น1 x เป็น1 y ก็เป็น2 x เป็น2 y ก็เป็น4นะคะ ทีนี้ถ้านำมาเขียนกราฟมาเขียนกราฟนะ x ลบ2 y 1ส่วน4 x ลบ1 y 1ส่วน2 x 0 y 1 x 1 y 2แล้วก็ x 2 y 4จะได้กราฟหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เราลองมาพิจารณากราฟตัวนี้กัน เขาบอกว่าข้อ1เนี่ยกราฟตัวนี้เป็นฟังก์ชัน1ต่อ1จาก r ไปทั่วถึง r บวก1ต่อ1หมายความว่าไงหมายความว่าค่า x 1ค่าจะเกิดเมื่อแทน x 1ค่าจะได้ค่า y 1ค่านะคะ x เป็นจำนวนจริงแต่ y นี้ต้องเป็นจำนวนจริงบวกนะ ข้อที่2กราฟของฟังก์ชันเนี่ยจะตัดแกน y ที่พิกัด 0 1 เพราะอะไร เพราะว่าถ้าเราแทน x ด้วย0นะ y ต้องมีค่าเป็นอะไรคะ เป็น 1 เสมอนะ ข้อที่ 3 กราฟจะไม่สัมผัสแกน x เลย แต่จะเข้าใกล้แกน x ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วกราฟก็จะอยู่เหนือแกน x หมายความว่าอย่างไร หมายความว่าไม่ว่านักเรียนจะแทน x ด้วยอะไรก็ตามนะคะด้วยแทนจำนวนลบน้อยๆเท่าไหร่ก็ตามเนี่ย มันก็จะไม่มีโอกาสเป็นศูนย์หรือเป็นลบได้เลยนะคะ แต่มันจะมีค่าเข้าใกล้ศูนย์นะคะ ข้อที่4นะคะ เมื่อ x เพิ่มขึ้นค่า y ก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ สังเกตกราฟเห็นไหมขณะที่ x เพิ่มขึ้นค่า y ก็ค่อยๆสูงขึ้นหรือเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ไม่มีที่สิ้นสุดนะ สรุปได้ว่ากราฟของฟังก์ชัน y เท่ากับ 2 ยกกำลัง x เนี่ยเราเรียกว่าเป็นฟังก์ชันเพิ่ม เพราะอะไรคะ เพราะว่าเมื่อ x เพิ่มขึ้นค่า y ก็ทำไมด้วย เพิ่มขึ้นด้วยนะ มาดูตัวอย่างต่อไปนะ ตัวอย่างที่ 2 ให้เขียนกราฟของฟังก์ชัน y เท่ากับเศษ1ส่วน2ยกกำลัง x นะคะ เหมือนเดิมครูก็จะเริ่ม กำหนดค่า x ในสมการเพื่อจะได้ค่า y นะคะ เหมือนเดิมเลยนะ ขณะที่ x เป็นลบ2 1ส่วน2กำลังลบ2ก็กลับเศษเป็นส่วนใช่ไหมก็จะได้ y เป็น4มันก็คือ2กำลัง2นะคะก็เป็น4 x เป็นลบ1 1ส่วน2กำลังลบ1 y เป็น2 x เป็น0 y ก็ได้เป็น1 x เป็น1 y 1ส่วน2 x 2 y ก็จะเป็น1ส่วน4นะคะ นำมาเขียนกราฟนะขณะ x ลบ2 y 4 x ลบ1 y 2 x 0 y 1 x 1 y 1ส่วน2และ x 2 y 1ส่วน4เรามาเริ่มพิจารณากราฟเหมือนเดิมนะคะ พิจารณากราฟข้อที่ 1 เป็นฟังก์ชัน 1 ต่อ 1 เหมือนเดิมจาก r ไปทั่วถึง r หมายความว่า x เป็น 1 ค่า x ได้แทน x 1 ค่าจะได้ค่า y 1 ค่านะคะ ข้อที่ 2 กราฟจะตัดแกน y ที่พิกัด 0 1 เหมือนเดิมเสมอ เพราะอะไรเมื่อ x เป็น 0 y จะมีค่าเป็นอะไรคะ เป็น 1 นะ ข้อที่ 3 กราฟจะไม่สัมผัสแกน x เลย แต่จะเข้าใกล้แกน x ไปเรื่อยๆ ตรงนี้นะ มันก็จะค่อยๆ ลดลงเรื่อยๆ แต่ไม่สัมผัสแกน x นะคะ แล้วกราฟจะอยู่เหนือแกน x เสมอนะ หมายความว่าไม่ว่านักเรียนจะแทน x ด้วยอะไรก็ตามเศษ1 2ยกกำลัง 1,000 อย่างเนี้ยนักเรียนจะได้เป็นเศษ1ส่วนด้วย2กำลัง 1,000 ก็จะไม่เป็น0แต่จะค่าจะเริ่มลดลงลดลงไปเรื่อยๆนะคะ ข้อที่ 4 เมื่อ x เพิ่มขึ้นค่า y ก็จะลดลงนะคะ เห็นไหมขณะ x เพิ่มขึ้น y ก็ทำไมคะ ลดลงอย่างไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ อ่ะสรุปได้ว่ากราฟของฟังก์ชัน y เท่ากับเศษ1 2กำลัง x เนี่ยเราเรียกว่าเป็นฟังก์ชันลด หมายความว่าเมื่อ x เพิ่มขึ้นแต่ค่า y ทำไมลง ลดลงนะคะ อ่ะมาสรุปกราฟของฟังก์ชัน exponential นิดนึง เขาบอก1เนี่ยเป็นฟังก์ชัน 1 ต่อ 1 จาก r ไปทั่วถึง r บวก หมายความว่า x เป็น 1 ค่า y เป็น 1 ค่า x เป็น r y เป็นอะไรคะ r บวก มันก็จะเป็นตัวบ่งบอกถึงโดเมนและ range ได้ใช่ไหมคะ ว่าโดเมนของเราเป็น r range เป็นอะไรคะ r บวกนะ ข้อที่ 2 กราฟของฟังก์ชันเนี่ย จะตัดแกน y ที่พิกัด 0 1 เสมอนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าถ้า x เป็น 0 เมื่อไหร่ y ต้องมีค่าเป็นอะไรคะ เป็น 1 นะ ข้อที่ 3 นะคะ ถ้านักเรียนดูจากเส้นจำนวนที่คุณลงไว้ให้ก่อนเนี่ย ค่า a เรามี 2 ช่วง ช่วงแรกเนี่ย a มากกว่า 0 และ a น้อยกว่าแต่น้อยกว่า 1 และช่วงที่2เนี่ย a มากกว่า 1 นะคะ เราก็มาดูกราฟทีละช่วงนะ ขณะที่ a มากกว่า 1 เนี่ยนะคะ เราเรียกฟังก์ชัน y เท่ากับ a ยกกำลัง x เนี่ยว่าเป็นฟังก์ชันเพิ่ม เพราะอะไรเมื่อ x เพิ่มค่า y ทำไมเพิ่มขึ้นนะคะ ถ้า a มากกว่า 0 แต่น้อยกว่า 1 นะคะ อยู่ในช่วงนี้นะ เราเรียกว่าเป็นฟังก์ชันลด เพราะอะไร เพราะว่าเมื่อ x เพิ่มค่า y ทำไมลดลงนะคะ แต่ถ้า a เท่ากับ 1 เมื่อไหร่เนี่ย เราเรียกว่าเป็นฟังก์ชันคงตัว ไม่ได้เป็นฟังก์ชัน exponential นะคะ ข้อที่ 4 กราฟของฟังก์ชันเนี่ยนะคะ จะไม่สัมผัสหรือตัดแกน x แต่จะทำไมคะ เข้าใกล้แกน x เรื่อยๆ อย่างตัวอย่าง 2 ตัวอย่างที่ครูยกตัวอย่างให้ดูไปแล้วนะ แล้วก็จะอยู่เหนือแกน x เสมอ ซึ่งจะอยู่ใน quadrant ที่ 1 และ quadrant ที่ 2 นั่นก็คือว่า a ยกกำลัง x ต้องทำไมคะ มากกว่า 0 อันนี้เป็นตัวบ่งบอกให้เราเห็นถึงค่า range ของฟังก์ชันนี้นะคะ อ่ะ ต่อไปก็จะมาดูโดเมนและ range เลย โดเมนและ range ของฟังก์ชัน exponential นะ ทีนี้เขาให้นิยามมาว่านะคะ จากนิยามฟังก์ชัน exponential เนี่ยคือฟังก์ชันที่อยู่ในรูป f เท่ากับคู่อันดับ x y เป็นสมาชิกของ r คูณ r บวก โดยที่ y เท่ากับ a ยกกำลัง x เมื่อ a มากกว่า 0 และ a ไม่เท่ากับ 1 จะได้ว่าข้อที่ 1 a กำลัง x ต้องเป็นสมาชิกของจำนวนเต็มจำนวนจริงนะคะสำหรับจำนวน x ทุกจำนวน ข้อที่ 2 a ยกกำลัง x ต้องมากกว่า 0สำหรับจำนวนจริง x ทุกจำนวน และข้อที่ 3 y ต้องมากกว่า 0 นะคะ ถ้า y มากกว่า 0 แล้วเนี่ยจะมีจำนวนจริง x นะคะที่ทำให้ y เท่ากับ a ยกกำลัง x นะคะ จากข้อ1เนี่ยสรุปได้ว่าโดเมนของฟังก์ชันเนี่ยคือจำนวนจริงนะคะ เพราะว่าเป็นจำนวนจริง x ทุกจำนวน จากข้อ 2 และข้อ 3 ข้อ 2 นี้ข้อ 3 นะคะ a กำลัง x ต้องมากกว่า 0 เนี่ย มันทำให้รู้ว่า range ของฟังก์ชัน exponential เนี่ยก็คือเป็นจำนวนจริงบวกนะ อ่ะเรามาดูตัวอย่างกันนะ จงหาโดเมนและ range ของฟังก์ชันต่อไปนี้ ข้อที่ 1 y เท่ากับ 5 ยกกำลัง x นะคะ y เท่ากับ 5 ยกกำลัง x พิจารณาที่โดเมนก่อน เขาบอกว่าไม่ว่า x เป็นจำนวนจริงใด ๆ ก็ตามเนี่ยจะทำให้หาค่า y ได้เสมอ ก็คือ x เป็นอะไรก็ได้หาค่า y ได้อยู่แล้วนะคะ เพราะนั้นโดเมนของจำนวนของฟังก์ชันนี้ก็คือจำนวนจริงนะคะ อ่ะมาพิจารณาที่ range ก่อน พิจารณาที่ range เราก็ต้องไปดูที่ค่าของ 5 ยกกำลัง x ใช่ไหมคะ 5 ยกกำลัง x เนี่ยจะต้องมีค่ามากกว่า 0 เสมอใช่ไหม มันไม่มีจำนวนจริงใดที่ทำมาแทนค่า x และทำให้เท่ากับ 0 หรือน้อยกว่า 0 เพราะฉะนั้น 5 ยกกำลัง x มากกว่า 0 เสมอ 5 กำลัง x นี่คือค่าอะไรค่า y ก็จะได้ว่า y เนี่ยต้องมากกว่า 0 เพราะฉะนั้นก็เลยสรุปได้ว่า range ของฟังก์ชัน expo ตัวนี้ก็คืออยู่ในช่วงเปิด 0 ถึง infinity y มากกว่า 0 หรือเปิด 0 ถึง infinity หรือเท่ากับ r บวกนะคะ เขียนได้หลายแบบนะ อ่ะมาดูข้อที่ 2 y เท่ากับ 2 กับ 2 ยกกำลัง x บวก 1 และบวก 3 นะคะ อันนี้เริ่มสมการเริ่มที่จะมีตัวเข้ามาเกี่ยวข้องมากขึ้นนะคะ พิจารณาโดเมนเหมือนเดิม ไม่ว่า x จะเป็นจำนวนจริงใด ๆ ก็ตาม x บวก1ก็ยังเป็นจำนวนจริงอยู่นะคะ ก็ทำให้หาค่า y ได้เสมอนะ เพราะนั้นโดเมนของฟังก์ชันนี้ก็จะกลายเป็นจำนวนจริงเหมือนเดิมนะคะ พิจารณา range ก่อน เราก็เริ่มที่ 2กำลัง x บวก1ก่อน 2 ยกกำลัง x บวก1ต้องทำไมคะ มากกว่า 0 ใช่ไหมคะ เมื่อ 2กำลัง x บวก1ปุ๊บ มันมีโจทย์ตามโจทย์เนี่ยเขามีบวก 3 เราก็บวก 3 เพิ่มเข้าไปทั้งสองข้างของอาสมการนะ ก็เป็น x 2กำลัง x บวก1บวก3บวกทั้งสองข้างนะคะ ซึ่ง 2 ยกกำลัง x บวก1และบวก3เนี่ยคือค่าของอะไร ค่าของ y เราก็จะได้ว่า y ทำไมมากกว่า 3 ก็ทำให้ทราบว่า range ของฟังก์ชันนี้คือ y ทำไมคะมากกว่า 3 หรือช่วงเปิด 3 ถึง infinity นะ อ่ะมาดูข้อ 3 ต่อ ตอนนี้มันเริ่มมีเรื่องค่าสมบูรณ์มาเกี่ยวข้องแล้วตัวอย่างที่ 3 นี้นะคะ y เท่ากับ 3 ยกกำลังค่าสมบูรณ์ของ x บวก2แล้วก็ไปลบ1นะคะ เราก็ต้องมาพิจารณาเรื่องค่าสมบูรณ์ก่อน ตัวที่อยู่ในค่าสมบูรณ์เนี่ยเป็นอะไรก็ได้ เป็นจำนวนจริงลบ เป็นศูนย์เป็นบวกก็ได้ เพราะฉะนั้นตัวนี้จะเป็นอิสระนะคะ ทีนี้ก็บอกว่าไม่ว่า x จะเป็นจำนวนจริงใดๆก็ตามทำให้หาค่า y ได้เสมอนะคะ ก็หมายความว่าโดเมนของเขาก็คือ r เหมือนเดิมนะ แต่มาดู range พิจารณาที่ค่าสมบูรณ์ของ x บวก2กันนะ ค่าสมบูรณ์ของ x บวก2ต้องมากกว่าหรือเท่ากับ0นะคะ เสร็จแล้วใส่อะไรเข้าไป ใส่ฐาน 3 เข้าไปทั้งสองข้างของอสมการเห็นไหม3ยกกำลัง x บวก2มากกว่าหรือเท่ากับ3ยกกำลัง0พอใส่ฐาน3เสร็จมีมาอีกตัวแล้วคืออะไรคะลบ1ใส่ลบ1สองข้างของสมการ ซึ่งตัวนี้3ยกกำลัง x บวก2ลบ1เนี่ยคือค่าของอะไรนะ ค่าของ y แสดงว่า y ของเราต้องมากกว่าหรือเท่ากับลบ1เพื่อทำให้รู้ว่าค่าเลนส์ของเราก็คือ y ของเราต้องมากกว่าหรือเท่ากับ0โทษนะคะ ตรงนี้มากกว่าเท่ากับ0นะ หรือเลนส์ของเราอยู่ในช่วงปิด0ถึง infinity ทีนี้เราย้อนมาดูว่าโจทย์เขาบอกว่าให้หาค่าต่ำสุดและค่าสูงสุดด้วย ปกติเนี่ยค่า x ค่า y เนี่ยค่า x ก็คือค่าที่อยู่บนแกนนอน ค่า y คือค่าที่อยู่บนแกนตั้ง เพราะฉะนั้นการจะหาค่าสูงสุดและต่ำสุดอย่างเงี้ยเราต้องไปดูที่แกนอะไรคะก็ต้องดูที่แกน y หรือดูที่ค่าเลนส์นะ เพราะฉะนั้นถ้าดูจากเลนส์แล้วเลนส์ของเราเป็นไงช่วงปิด0ถึง infinity เริ่มที่0เลยนะคะ แต่ไม่มีตัวสิ้นสุดไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ค่าต่ำสุดของฟังก์ชันคือ0มีค่าสูงสุดไหม ไม่มีเพราะไปเรื่อยๆ ไม่รู้ว่าไปสิ้นสุดที่ไหนนะคะอ่ะดูตัวอย่างที่ 4 นะ y เท่ากับ 5 ยกกำลัง square root x บวก1บวก2แล้วก็ไปลบ3นะคะ เหมือนเดิม เริ่มพิจารณาโดเมนก่อน แต่โดเมนครั้งเนี้ยมันอยู่ภายใต้รากที่ 2 เราก็ต้องไปคำนึงถึงคุณสมบัติของรากที่ 2 ก่อนว่านักเรียนจำได้ไหมตัวที่อยู่ในรากที่2นี่ห้ามเป็นอะไร ห้ามเป็นลบใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยได้ว่า x บวก1ของเราต้องทำไมคะ มากกว่าหรือเท่ากับ0ในเมื่อ x บวก1มากกว่าหรือเท่ากับ0แสดงว่า x ต้องมากกว่าหรือเท่ากับอะไรลบ1ก็เลยทำให้โดเมนของเราเนี่ยเป็นยังไงคะ มากกว่าหรือเท่ากับลบ1นะคะ เอาตรงนี้0เกินมานะโทษทีหรือโดเมนของเราอยู่ในช่วงปิดลบ1ถึง infinity นะคะอ่ะมาดู range บ้าง เวลาพิจารณา range ก็ต้องพิจารณาทั้งค่ารากที่2ตัวนี้นะ รากที่2เนี่ยไม่ว่าตัวในรากจะเป็นอะไรก็ตามเป็นจำนวนจริงอะไรก็ตามเอ้ยเป็นจำนวนจริงบวกใดๆก็ตามเนี่ยถอดรากแล้วต้องมีค่ามากกว่าอะไรคะมากกว่าหรือเท่ากับ0นะ ทีนี้เราก็ใส่อะไรให้มันต่อไปก็บวก2ต้องทำที่จากบนมาสู่ล่างนะคะ จากเลขชี้กำลังมาสู่ฐานนะ รากที่ 2 x บวก1แล้วก็บวก2เข้าไปทั้งสองข้างของอสมการนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ฐานอะไรฐาน5เข้าไป ฝั่งนี้0บวก2มีค่าเป็น2ฝั่งนี้ก็กลายเป็น5ยกกำลัง2แล้วนะ ต่อไปทำไงต่อลบ3 2ข้างสมการนะคะตรงนี้5ยกกำลัง2เป็น25ลบ3นะคะตัวนี้5ยกกำลังรากที่2 x บวก1บวก2แล้วก็ลบ3คือค่าของอะไรแล้ว ค่าของ y แสดงว่า y ของเราต้องมากกว่าหรือเท่ากับอะไรคะ22นะคะก็จะได้ค่าเลนส์แล้วนั่นเลนส์ของเราก็คือ y มากกว่าหรือเท่ากับ22หรือช่วงปิด22ถึง infinity นะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะอ๋อโทษทีมาดูค่าต่ำสุดด้วยค่าต่ำสุดของฟังก์ชันนี้ก็คืออะไรคะ22แล้วแต่ไม่มีค่าสูงสุดนะคะเพราะไปเรื่อยๆนะ ตัวอย่างอันหนึ่งนะคะ y เท่ากับ2ยกกำลัง cos x นะคะ ทีนี้มา ข้อนี้เขาบอกว่าให้หาค่าสูงสุดและต่ำสุดเขาไม่ได้หาโดเมนและเลนจ์เพราะฉะนั้นครูก็จะไม่ไปพิจารณาโดเมนเลยแต่ครูพิจารณาที่ cos x เลยนะคะ หมายความว่าไม่ว่า x จะเป็นจำนวนจริงใดๆก็ตามนะ cos x ของเราเนี่ยก็ต้องมีค่าลบ1ถึง1นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเขียนได้ก็ว่า cos x มากกว่าหรือเท่ากับลบ1แต่น้อยกว่าหรือเท่ากับ1เสมอ ใส่อะไรให้เหมือนเดิมใส่ฐาน2 2ยกกำลัง cos x มากกว่าหรือเท่ากับ2กำลังลบ1แต่น้อยกว่าหรือเท่ากับ2กำลัง1 2กำลัง cos x คือค่าอะไรค่า y แสดงว่า y ของเราต้องมากกว่าหรือเท่ากับ1ส่วน2แต่น้อยกว่าหรือเท่ากับอะไรคะ2นะคะแสดงว่าเลนส์ของเราก็คืออะไรคะอยู่ในช่วงปิด1ส่วน2ถึงปิด2ก็จะได้ข้อนี้จะได้ทั้งค่าต่ำสุดและค่าสูงสุดนะค่าต่ำสุดของฟังก์ชันนี้คือเศษ1ส่วน2ส่วนค่าสูงสุดของฟังก์ชันนี้ก็คือ2นะคะ สำหรับวันนี้นะคะครูก็คงจะให้ความรู้แค่ตรงนี้ก่อน นักเรียนให้นักเรียนทุกคนนะคะไปทดลองทำแบบฝึกหัดที่1ในเอกสารที่ครูแขวนไว้ที่เว็บไซต์ของครูในเว็บไซต์โรงเรียนแล้วนะคะให้นักเรียน โหลดมาปริ้นเอาออกมาแล้วก็เขียนได้ลายมือตัวเองแล้วก็ส่งทางไลน์นะคะเพื่อครูจะได้ตรวจสอบให้ไม่อยากให้พิมพ์นะคะเพราะว่าอยากให้เขียนด้วยลายมือตัวเองเพื่อจะได้รู้ว่านักเรียนได้ทำงานด้วยตัวเองจริงๆนะคะแล้วพบกันใหม่ใน part ต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ